เป็น
เราได้หมากกระบกหมูมา วันนี้เราจะย่างหมากกระบกหมูกัน
อืมมันอย่างเล่นเขาเกิดมันจกเกิดเลยดำ
นี่เฉือนเอาพวกอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวคนแก่จะกินไม่ได้
เออเออเออ
เอาพวกเขาเรียกอะไรอะพังผืดนะ
เอาไว้ต้มเนื้อเอ็นนะนะมัน
พังผืด
เออ ซอยออกซอยออก
ติด ติดมันพร้อม
ต้มมันจะอร่อย ถ้ามันบ่แม่นมัน
จะหมักแล้วก็ ย่าง มันจะอบอันนี้ก็ บ้างหน่อย บ้างหน่อย ชิ้นใหญ่เหมือนกันนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยล้าง แล่ก่อน ได้เยอะ จริงตัวอยากกิน อันนี้ได้เนี่ย สันคอแต่เนื้อสันคอหมดก่อน ก็เลยเอาหมากกระบกหมูมาแทน โอ้ใช่แต่ตัวอยากกินคอหมูย่าง แต่ว่าเนื้อคอหมูย่างหมดก่อน โอ้พังผืดเอ็นกับพังผืด อยู่เดี๋ยวพังผืด ไปก่อน นี่หมากกระบกล้วน
บ่ได้สุกง่ายแล้วเนาะเขียวมันดึง
ๆนี่บังก่อน
บ่ได้สุกคาเครือ
เสียบไม้ย่างหมักจะได้เข้าเครื่อง เราล้างด้วยน้ำส้มสายชู สันคอย่างสไลด์จะหมักรวมกันเลย สามเกลือค่ะบางคนก็เรียกสามเกลือ ยังไม่ใช่สามเกลือแล้วมันสี่เกลือ <laughs> รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้ ซีอิ๊วขาว นะ ตาลนิดหน่อย น้ำมันหอย ช้อน ซอสปรุงรสนะ ต้องห่วงเลยมือขยำเลยรุ่นนี้ ผงกะหรี่
เขาเอากินเอาอันนั้นมันสีมัน
มาดม ดมเนี่ยกลิ่นหอมใช้ได้ละ
อืม ปิ้งมันจะได้เหลือง
หอม กลิ่นหอมเครื่องเทศออกมาแล้ว เอาปิด ไม่แรปก็ ใส่ถุงครอบ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ในตู้เย็น หมักให้ได้ที่ก่อน แล้วก็ มาเสียบไม้ย่างกัน กระบอกหมูที่หมักเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวเรามาย่าง ออกเหลืองๆหน่อย เสียดายจริงเนี่ย วางเนี่ย เมื่อวานนี้อบไปแล้ว วันนี้ก็เหลือนิดนึง ก็เลยจะย่าง จะได้ความหอมของกลิ่นถ่านว่ะ หอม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  ไปดูมาก็เหมือนหมูสะเต๊ะนะ เหลืองๆ คล้ายๆเลยอะ <laughs> พอหมักผงกะหรี่ ออกมาเหลืองมากเลย เดี๋ยวสักพักไปเอาลูกชิ้นกับปลาหมึกมาย่างตัวดีกว่า บางชิ้นมันก็ได้แล้วอะ แต่ว่า ชิ้นมันไม่เท่ากันนะ แล้วก็รูดออกเป็นบางชิ้นแล้วกัน มาย่าง อย่างเงี้ย เนี่ย จะง่ายกว่า นะ บางชิ้นมันก็สุกบ้าง บางชิ้นก็ไม่สุก นี่ไหม้ก็ไหม้ก็มีแล้ว น่าจะสุก ว้าวลูกชิ้นมาแล้ว อันนี้สุกแล้ว
อ่าเฮ็ดกระสั่น โอ้
โอ้ อืม
พอดี
ยอด จะหั่นเฉพาะไอ้ที่มันชิ้นใหญ่ๆ เต็มเต็มคำ เรียบร้อย
แซ่บอ่ะ
อ่ะจิ้มน้ำจิ้มสุกี้กัน เนี่ย ว้าว แบบน้ำจิ้มง่ายๆสำเร็จรูป อืม กรุบกรุบ ยอด
นั่นมาแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ว่าแต่ผลสิบ่มา
ป้อนยายนางก่อนยายนางย่างปลาตัวเอายายนางหนึ่งคำ ม่านกวาบ
อร่อย
เนี่ยย่างปลาฝนมาพร้อม หนึ่งคำ อีกคำหนึ่ง อือหือ กรุบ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 